บอกพามาด้วยไงไหนอ่ะ
เออ อันนี้ผมไม่ได้จบแค่นี้นะผมบอกก่อน
ตกลงคุณเข้าข้างใครเนี่ยหมูหนูเราเป็นผู้เสียหายนะเราไม่ใช่จำเลยไอ้พวกนี้
ก็ปิดก่อน
มันคนที่โกงอ่ะ แล้วยังไงอ่ะ เอาอยู่ไหนล่ะไม่มีก็เปิดให้ดู แล้วถ้าไม่มีแล้วไหนแล้วคุณให้เวลาถึงกี่โมงให้เขาโทรตามมา คุณต้องให้ความยุติธรรมกับทุกคนคุณยื้อคดีพี่มาห้าเดือนเพื่อ ถูกไหมวันนี้คุณให้เวลาบ่ายสองนี่ก็ไปจะสี่โมงแล้วคุณก็เลื่อนเหรอ ทนายมันจะหัวหมอจะอะไรก็ว่าไปมันจะไปแจ้งความแจ้งเลยมันจะทำอะไร ถนนก็ถนนสาธารณะคุณจะเดินตรงไหนมันจะชนชนเด็ก เอายังไงต่อ จะเอายังไงต่อพี่ไม่โอเคแล้ว พี่อดทนรอไม่ไหวแล้วเงินล้านไม่ใช่เงินหมื่น เขาโกงพี่ล้านหนึ่งไอ้นี่ล้านหนึ่งนั่นล้านหนึ่งแล้วไอ้สามคนสามล้านชุมพรอีกหกล้านคิดดูมันเอาเงินพวกเราไปอ่ะ แต่พี่มาแค่สอนอนี้พี่คนเดียวเพราะต่างคนต่างพื้นที่ถูกไหม แต่พวกคุณทำอะไรไม่เกี่ยวกับคุณหมายถึงว่าผู้ผู้หมวดคนนี้รับเรื่องพี่ไว้อ่ะยังไง และทนายมันอย่างนี้ตอแหลแบบนี้เห็นเห็นคุณยังไงต่อ มันไม่มาประทับมือคุณก็ปล่อยมัน มันไม่มาเขาขอเรื่องคุณก็ให้เลื่อนเหรอพี่ถามหน่อย ถูกไหมครับ มันให้คุณมานัดคุณวันเสาร์ออกเวรเช้าคุณยังแหกขี้ตามารอมันเลื่อนคุณคุณยังให้มันเลื่อนเลย ตกลงคุณอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายที่ยุติธรรมฝ่ายที่ตัวผู้ประชาชนเดือดร้อนหรือฝ่ายที่ที่โกง
ไม่เป็นไร ผมหาผู้กำกับแล้วแป๊บนึง เดี๋ยวให้เขาจัดการเรื่องเสีย
จะแจ้งก็แจ้ง
อ่า
เราไม่ได้ทำอะไร
ผมไม่ได้ทำผมไม่